คุณผู้ชมคะหลังจากที่เกิดกรณีพบผู้ติดเชื้อลักลอบข้ามแดนเข้ามาจากฝั่งเมียนมานะคะในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะทางโฆษกสบคก็ได้มีการแถลงนะคะพูดถึงในเรื่องของภาพรวมจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากจังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมาค่ะถึงวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะบอกว่าพบผู้ติดเชื้อ 67 คนค่ะซึ่งก็ตรวจพบใน local quarantine นี้ 48 คนแล้วก็มีการติดเชื้อในประเทศ 2 คนนะคะก็มาจากเชียงรายแล้วก็สิงห์บุรีนะคะส่วนที่เหลืออีก 17 คนก็เป็นผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติแล้วก็เดินทางเข้าไปใน 7 จังหวัดค่ะ โดยแต่ละจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อก็จะครบระยะเวลาในการเฝ้าระวัง 14 วันแตกต่างกันนะคะอย่างที่จังหวัดพะเยาพิจิตรก็จะครบกำหนดนะคะคือครบกำหนดไปแล้วคือวันที่ 15 ธันวาคมเชียงรายราชบุรีครบกำหนดเฝ้าระวังนะคะ 16 ธันวาคมเมื่อวานนี้สิงห์บุรีจะครบกำหนดในวันที่ 18 ธันวาคมเชียงใหม่จะครบกำหนดในวันที่ 19 ธันวาคมและกรุงเทพมหานครก็จะครบกำหนดในวันที่ 20 ธันวาคมดังนั้นในภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อจากจังหวัดท่าขี้เหล็กจึงปลอดภัยแล้วแล้วก็ขอให้สบายใจว่าผู้ติดเชื้อที่พบที่หลังจากนี้จะเป็นการพบในสถานกักกันของรัฐหรือว่าอยู่ใน local quarantine เท่านั้นค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สาธารณสุขนั้นพยายามสื่อสารกับคนไทยค่ะเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการเดินทางท่องเที่ยวหลังจากนี้นั้นสามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องกักตัวนะคะเพียงแต่ขอให้ทุกคนนั้นช่วยการรักษามาตรฐานตามมาตรการสาธารณสุขในการป้องกันโรคค่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาหลังเกิดกรณีดังกล่าวขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวภาคเหนือไม่น้อยเลยแต่ด้วยความพยายามค่ะในการแก้ไขปัญหาของทางจังหวัดและผู้ประกอบการด้วยการสื่อสารข้อมูลที่ชัดเจนออกมาแล้วก็มีการจัดทำความสะอาดหรือว่า Big Cleaning นะคะก็ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นเชื่อมั่นเริ่มมีการจองที่พักแล้วก็พากันเดินทางมาท่องเที่ยวมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว 4 วันที่ผ่านมาก็ทำให้การท่องเที่ยวนั้นกระเตื้องขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ยอดจองกำลังเริ่มกลับคืนมานะครับคาดไว้ว่าหลังวันที่ 15เนี่ยความเชื่อมั่นของคนไทยที่จะขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายในภาคเหนือเนี่ยคิดว่ากลับคืนมาอย่างน้อยก็ 60% นะครับตัวเลขก็น่าจะพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับผู้ประกอบการก็เริ่มมีแนวโน้มที่มีกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับต้องขอบคุณหน่วยงานราชการต้องขอบคุณความร่วมไม้ร่วมมือของคนเชียงรายแล้วก็คนเชียงใหม่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการดึงนักท่องเที่ยวกลับคืนมานะครับ
เช่นเดียวกับเลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศไทยหรือสทน.ที่ระบุว่าตัวเลขภาพรวมการท่องเที่ยวในภาคเหนือนั้นดีขึ้นนะคะแม้ว่ากรณีที่เกิดขึ้นจะกระทบในช่วงแรกบ้างก็ตามค่ะแต่ก็ว่ายังเป็นห่วงสถานการณ์การลักลอบเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายอยู่โดยบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกค่ะ